สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของชาวราศีเมษ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับ โดยก่อนอื่นอ่ะผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ย ก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะ มาเริ่มต้นดูกันเลย หน้าไพ่ชาวราศีเมษในเดือนนี้ ตัวคุณน่ะจะเริ่มมีความตื่นตัวในการลุกมาต่อต้านป้องกันปัญหาต่างๆที่มันจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะ มันจะเป็นการหลบมาเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่คนเดียวอะเพื่อหนีปัญหาตรงนั้น หรือเป็นการพักฟื้นเยียวยาของตัวคุณเองอยู่อะจากความผิดหวังเสียใจที่คุณพบเจอมานะครับเนี่ย ซึ่งที่มาของเรื่องราวตรงนี้มันก็คงเกิดจากการที่ตัวคุณอะเคยหยิบยื่นสิ่งดีๆให้การช่วยเหลือกับใครบางคนมาก่อนนะ แต่สิ่งต่างๆที่คุณทำลงไปนั้นน่ะ มันกลับเป็นอะไรที่ดูจะไม่สามารถเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนได้นะครับ ต้องเก็บเป็นความลับเอาไว้ พอมีสัญญาณของการจะต้องเปิดเผย แล้วมันจะก่อให้เกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย คุณจึงต้องหยุดกับมันแล้วก็หลบมาอยู่นิ่งๆไปก่อนนะหรือไม่ก็คนที่คุณเคยติดต่อช่วยเหลือทำอะไรด้วยกันตรงนั้นน่ะ เขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยเรื่องราวที่มีกับคุณได้ไง บุคคลภายนอกเนี่ยเขาก็จะไม่รู้เรื่องราวตรงนี้เลยอะ แล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจขึ้นมา อยากจะเรียกร้องอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองบ้างนะครับ จากสิ่งที่คุณเคยพยายามทำให้เขาตรงนี้ไปอ่ะ เนี่ยคุณจะต้องพบกับช่วงเวลาที่ต้องอดทน หยุดนิ่งรอคอย เป็นการเสียสละในความรู้สึกความต้องการที่แท้จริงลงไปก่อนนะครับ ซึ่งคุณก็มีกำลังใจที่ดีที่จะทำกับมันต่อไปนะ เพราะสิ่งที่ว่ามาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่คุณรู้สึกดี รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ใช่อ่ะ แล้วก็มีความรักใคร่หลงใหลกับมันเป็นอย่างมากเลยนะ ซึ่งก็เป็นไปได้ทั้งเรื่องความรักหรือกิจกรรมหน้าที่การงานต่างๆก็ได้นะครับเนี่ย ซึ่งคุณก็จะทำทุกอย่างเพื่อเก็บรักษาสิ่งเหล่านั้นเอาไว้นะครับ โดยจะยังคงสามารถมีการช่วยเหลือเกื้อกูลที่ดีต่อกันอยู่เช่นเดิมนะครับเนี่ย ในใจของคุณนะจะมีความเข้มแข็ง ไม่อ่อนไหวกับปัญหายุ่มหยิมที่เกิดขึ้นมา และจะมองไปที่เหตุผลก่อนเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ซึ่งก็มีแนวโน้มที่ดีด้วยนะครับว่า คุณจะสามารถพบกับความสำเร็จ มีความสุขสบายใจในสิ่งที่ต้องการได้ในท้ายที่สุดนะครับ โอเค แล้วตอนนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้างนะ ไพ่ด้านการงานของคุณในเดือนนี้ดูเหมือนว่ามันจะมีเรื่องของการเดินออกจากจุดเดิมๆไปอ่ะไม่เป็นตัวคุณก็เป็นคนรอบข้างคนรอบตัวของคุณเนี่ยแหละ ซึ่งไอการเดินทางครั้งนี้มันก็เป็นไปเพื่อความมั่นคงหรือเรื่องการเงินที่ดีในชีวิตของคุณน่ะ ดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะครับเพราะว่าคุณน่ะก็มีพื้นฐานที่ดีมีความสมบูรณ์ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวคนรักหรือบริวารรอบตัวของคุณน่ะต่างก็มีความเข้าอกเข้าใจกันตรงจุดนี้เป็นอย่างดีนะ พอมีการแยกตัวออกห่างกันไปอ่ะอีกฝ่ายเนี่ยก็ยังรอคอยในการกลับมาของคนที่จากไปตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมไพ่ใบนี้ก็บอกว่าตัวคุณน่ะก็มีทั้งความรู้ความสามารถที่ดีที่มันเหมาะสมกับเรื่องการงานที่ทำตรงนี้นะครับก็ขอให้คุณเดินหน้าไปทำกับสิ่งต่างๆด้วยความมั่นใจเอาไว้ก่อนนะส่วนในเรื่องการเดินทางแยกตัวออกจากสิ่งเก่าๆเดิมๆเนี่ยคุณอาจจะมีความคิดกังวลใจกับคนข้างหลังนะ แต่ไพ่ก็เป็นการมาย้ำเตือนนะครับว่าคุณสามารถไว้วางใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ได้นะ เนี่ยปล่อยตัวปล่อยใจสบายๆแล้วก็ทุ่มเทจริงจังกับเรื่องการงานที่อยู่ตรงหน้าคุณดีกว่านะ โอเคทีนี้เรามาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างครับ หน้าไพ่เรื่องการเงินเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะคุณอาจจะเจออุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมา แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะครับเพราะว่าตัวคุณเนี่ยก็มีความมุ่งหวังมีความมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องการเงินที่มองอยู่ตรงนี้ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคมีสิ่งที่ขัดขวางต่อต้านในสิ่งที่คุณต้องการอยู่บ้างนะแต่คุณก็พร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอะให้ได้มีการพัฒนาไปสู่สิ่งที่คุณต้องการได้นะครับแถมยังจะมีคนที่คอยให้การช่วยเหลือกับคุณตรงจุดนี้ด้วยอะหรือไม่ก็กลับกันนะตัวคุณนะอาจจะมีภาระบางอย่างที่ต้องช่วยเหลือทางด้านการเงินกับใครบางคนก็ได้นะครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการแนะนำให้คุณนะควรจะเปิดใจแล้วก็มองในด้านดีมองในสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นทางด้านการเงินของคุณนะ เนี่ยอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งอะไรที่เป็นอุปสรรคบ้างอะแต่มันก็คงเป็นเรื่องเล็กน้อยอะที่คุณน่าจะสามารถแก้ไขฝ่าฟันมันไปได้นะขอเพียงแค่ว่าคุณควรจะมองมันในแง่บวกในแง่ดีเอาไว้ก่อนนะอย่างน้อยมันก็เป็นกำลังใจอะให้คุณได้เดินหน้าไปสู่สิ่งที่คุณต้องการได้นะครับ หากคุณคิดลบๆอะมันก็เหมือนกับเป็นการปิดประตูความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ อืมทีนี้เรามาดูสถานการณ์ด้านความรักกันบ้างนะครับให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วหรือคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะครับ หน้าไพ่ความรักชาวราศีเมษในเดือนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะต้องมีการควบคุมกดข่มกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะ เนี่ยอาจจะมีคนที่ดูดีเจ้าชู้มีเสน่ห์เข้ามาสู่ชีวิตของคุณหรือไม่ก็เป็นตัวคุณเองก็ได้อะที่ดูดีมีเสน่ห์มากในตอนนี้นะครับ มันจะมีความรักใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะหรืออาจจะมาทางคู่ของคุณก็ได้นะไอ้ความรักที่เป็นมือที่สามตรงนี้เนี่ย ซึ่งบางทีอ่ะคุณก็คงรู้ตัวแหละว่ามันจะมีปัญหาขึ้นมาไง เนี่ยคุณก็เลยต้องกดข่มควบคุมมันเอาไว้แล้วก็วางท่าทีนิ่งๆเรียบเฉยกับสิ่งที่เข้ามาในตอนนี้ครับ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือความรักของพวกคุณนะอาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามเข้ามาแล้วนะซึ่งทำให้อีกคนนึงนะต้องอดทนหยุดนิ่งไปก่อนนะแล้วก็รอดูสถานการณ์ควบคุมสิ่งต่างๆเอาไว้ไม่พยายามลุกมาต่อสู้ห้ำหั่นกันตรงจุดนี้ครับเพราะว่าอยากจะรักษาความรักเอาไว้นั่นเองนะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการบอกให้คุณนะควรจะเร่งรีบขจัดสิ่งที่มันเป็นปัญหาสิ่งที่มันจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ความรักของคุณมีปัญหานะครับเนี่ย เนี่ยคุณอาจจะรู้ดีอยู่แก่ใจแล้วอ่ะแล้วก็รู้ว่าต้นตอของปัญหาคืออะไรอ่ะ หากว่าคุณปล่อยวางเฉยกับมันเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาบานปลายในระยะยาวได้นะครับ รู้แล้วก็ควรจะแก้ไขแต่เนิ่นๆอ่ะเพื่อความรักที่ดีที่ยั่งยืนจริงๆอ่ะ เนี่ยบางทีนะไอการที่วางท่าทีหยุดนิ่งทำเป็นนิ่งๆเงียบๆเนี่ยเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาบางทีมันอาจจะไม่ใช่คำตอบก็ได้นะลุกมาพูดคุยตกลงหาทางออกร่วมกันไปเลย หรือถ้าหากว่าจะมีความรักมือที่สามเข้ามา ถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้วอ่ะคุณก็อย่าปล่อยให้มันมีปัญหาลากยาวไปเรื่อยๆนะครับ รีบตัดจบเดินถอยออกจากคนที่กำลังจะเข้ามาสู่ความรักของคุณดีกว่านะคนที่จะเป็นมือที่สามตรงนี้เนี่ย ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยดูแล้วก็น่าจะมีความรักบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ มันจะมีการพูดคุยเปิดเผยในเรื่องราวความรักความรู้สึกตรงนี้กันขึ้นมานะครับ เนี่ยมันอาจจะเป็นความรักที่เกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันการงานก็ชักนำความรักตรงนี้เข้ามาหรือไม่ก็ มันเป็นความรักของคุณกับใครบางคนน่ะที่เก็บงำเก็บเงียบมันเอาไว้มานานแล้วอ่ะ แล้วพอตอนนี้มันจะเริ่มมีการเดินทางแยกตัวออกจากกันไปอ่ะก็เริ่มมีความร้อนตัวแล้วก็อยากจะลุกมาจริงจังมาเปิดเผยความรักความรู้สึกตรงนี้กันนะ ตรงนี้ก็ต้องระวังเอาไว้นะครับว่าอย่าให้มันเป็นสิ่งที่สายเกินไปนะครับในเรื่องความรักตรงนี้เนี่ย ทีนี้เริ่มดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงอ่ะคุณก็ควรจะแสดงออกแล้วก็ทำแต่สิ่งดีๆออกไปไว้ก่อนนะครับ หากคุณคิดแล้วก็แสดงออกจากความจริงใจความรักที่ดีออกไปอ่ะไม่แน่นะความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะสำเร็จได้อย่างง่ายๆก็ได้อ่ะหรืออีกแง่หนึ่งถ้าหากว่ามันจะมีเรื่องของการเดินทางแยกตัวออกจากกันเกิดขึ้นมาพอมีการพูดคุยเผยความรักความสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นการสร้างความรู้สึกที่ดีสร้างความประทับใจที่มีต่อกันตรงนี้อ่ะแล้วพอถึงเวลาที่ได้หวนคืนย้อนมาเจอกันน่ะคุณอาจจะได้มีโอกาสในการสานสัมพันธ์ความรักตรงนั้นก็ได้นะครับเนี่ย ทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างครับ ในด้านสุขภาพเนี่ยพื้นฐานของคุณอ่ะก็ถือว่าแข็งแรงดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่มันเด่นชัดมากหรอกนะ แต่ถ้าจะมีปัญหาเนี่ยก็คงเป็นเรื่องการเงินความเป็นอยู่ต่างๆของคุณนะเนี่ยทุ่มเททำงานหนักมากเกินไปอ่ะก็เลยก่อให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพจิตแล้วก็ร่างกายทรุดโทรมจากการนอนพักผ่อนไม่พอเนี่ยแหละ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีเมษนะ พบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการ หาทางออกในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ